บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสาม ตรงกับวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ <coughs> ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคคังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทรวิสเมยขะขันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมภรันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมภรันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมภรันตาบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปรัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปรัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจา ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะภรวะปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสมยังทหิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตสรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจา สิโลกะมนุกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัปปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัทัสสนัง อมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิรัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะยักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปหิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปคัสสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง บุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาทังสุวเนกาปิรัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสทามายากุเรนทุเวเดนทุวิภูจาวิพุโตสหะ จันทโนกามเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสราชุพิโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสตตจกากัมภรสตราอาคูปายาคาสยาติภิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมชัตปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสรวกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันถาวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชรมาขิสิขาเรวะอเรถกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวา เยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนทานยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิตินตติปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอากุปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาภิกามิปันสกันหัสสะมัทิยัง เอถะคันหัตถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตถะโคจินัง อิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยีปานินาตรมาหัสสะสรังกัตตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตันจะสพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระรักขกาสมุทธาปูตุง คังคาจะสพรมสัพพรหมชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิไรสาย คะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตุงจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันทก ชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกระพุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัย ชัยยะชัยยะปทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนจปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เตเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังครัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตทานะพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปถวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทานเนอธิคตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาถบินทิกัสสะอาราเมตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถาแปลอติตังนานวาคเมยานปริงกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเทกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปล สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณัง มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันตุ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงธาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามัตตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวันตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตานพนา ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมัทะเล เทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยังทาจุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชบุคราสังโฆโหนตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเรเตโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนินจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ